สวัสดีชาวโซเชียล หัวกลมชงกาแฟกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับ วันนี้เราจะใช้หม้อ BIALETTI เรา ในการต้มกาแฟก็ต้มน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดกัน โอเค เร่งไฟหน่อย ก็ตอนนี้ก็มาเตรียมกาแฟกันครับ กาแฟวันนี้ยังเป็นของ เล่าวูนะครับ อืม โอเค ถามกันหน่อย โอเค เดี๋ยวเรารอน้ำเดือด แล้วเราประกอบร่างกันครับสักครู่ โอเค พอน้ำเดือดนะครับ เราก็เติมน้ำลงในกาเลย เหมือนเดิมนะครับ อย่าให้เลยวาล์ว โอเค พอเราเติมเรียบร้อยนะครับ ก็เอาตัวกาแฟใส่ลงไป ประกอบร่างครับ ปิดให้แน่นนะครับ
สถานการณ์เร่งด่วนในการค้นหาสมภวังจร
โอเค หลังจากปิดแน่นแล้วก็เอาขึ้นเตาได้เลย
ไม่ว่าภูยอกโฮจะลื่นแค่ไหนก็ไม่สามารถหยุดการเดินทางของฮันเตอร์ได้
เร่งไฟหน่อย แต่อย่าให้เลยวาล์วนะครับอ้ออย่าให้เลยฐาน เอาใหม่ เปิดฝาขึ้น โอเค เดี๋ยวสักครู่มาทานกาแฟกันครับ โอเค กาแฟมาแล้วนะครับ โอ้ เช้านี้เรา ครีม่าไม่ค่อยมี แต่ก็โอเค เดี๋ยวรอดูกันครับสักครู่ โอ้ พอผ่านไปสักพัก ครีม่ามาเต็มครับ หม้อ BIALETTI นี่เชื่อใจได้จริงๆ นึกว่าจะไม่มีครีม่าซะแล้ว โอ้โห สวยงาม สวยงาม สักครู่ สักครู่ ทานกาแฟกัน โอเค เรียบร้อยนะครับ ปิดแก๊ส ปิดฝา แล้วเราไปทานกาแฟกันครับ สักครู่ โอเค เช้านี้เรามีนมด้วยนะครับ ก็ตีฟองนมซะหน่อย เราจะได้ทานเป็นคาปูชิโน่กัน
ใช้โอกาสนี้ไปหาที่ตายดีๆพร้อมกับอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวผมจะเสิร์ฟใน แก้วตีฟองเลยนะครับ
งั้น งั้นก็อย่าตาย
เรียบร้อย โอ้โห ได้ฟองนมมาเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็หยิบกาแฟขึ้นมาพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
ฆ่ามันซะ อย่าให้เหลือรอดไว้แม้แต่ตัวเดียว
โอเค อย่างนี้มันจะกาแฟกับนมจะผสมกันพอดี เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ คาปูชิโน่ยามเช้า หัวกลมชงกาแฟ เก๊กนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ โอเค หัวกลมชงกาแฟครับ คาปูชิโน่ยามเช้า พรุ่งนี้เจอกันใหม่กับมุมกาแฟของเราเก๊กนะครับ